สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CK ช่วยกดไลค์กดซับแล้วไปฟังกันเลย
บทที่269ราวกับวัฏจักร มองสภาพในกองสวีชิงถอนหายใจออกมา ทำไมเจ้ากินเยอะถึงเพียงนี้ หากข้าไม่กินมากถึงเพียงนี้มีหวังเจ้าได้สูตรรับไปหมดน่ะสิ เจ้ามันสูตรรับได้ทั้งตัวเลยนี่นายกองแอบคิดว่าไม่ใช่ว่ามาแอบกินคนเดียวหรือไงตนเป็นคนตัวการสำคัญแท้ๆจะแอบกินคนเดียวมันก็เรื่องปกตินี่แต่ทำไมเจ้าสวีชิงถึงร้ายได้ขนาดนี้ดันมารู้ทันอีก เจ้าคิดจะกินคนเดียวใช่หรือไม่นายกองได้สติกลับมาอย่างรวดเร็วมองสวีชิงอย่างหวาดหวั่น สวีชิงมองตาของนายกองสายศีรษะอย่างจริงจัง ขณะที่นายกองสงสัยสวีชิงก็เข้ามาประคองตัวเขา ต้องโทษทฤษฎีชุบเลี้ยงหมาป่าของตาแกเลย เจ้าว่ามีเรื่องที่อาจารย์ไม่มอบทรัพยากรให้ศิษย์เช่นนี้ที่ใดบ้างเจ้าดูพวกยอดเขาอื่นสิศิษย์อยากได้อะไรอาจารย์ก็ให้อย่างนั้นส่วนพวกเราทางนี้นายกองถอนหายใจ สวีชิงไม่พูดเขาเข้าใจรูปแบบของนายท่านเจ็ดให้วิชาแก่ศิษย์ได้ให้สมบัติรักษาชีวิตได้ปกป้องได้แต่กลับไม่ยอมให้มีผู้คุ้มครองติดตามรวมถึงทรัพยากร ทั้งหมดต้องพึ่งพาตัวเองค่อยคว้ามามีเพียงเช่นนี้เท่านั้นจึงสามารถกลายเป็นราชันหมาป่าไม่เช่นนั้นก็จะเลี้ยงจนกลายเป็นสุนัขเฝ้าบ้านไปจุดนี้เห็นได้จากตัวนายกองและศิษย์พี่สามพวกเขาใช้ทุกวิธีทางเพื่อให้ได้ทรัพยากรฝึกบำเพ็ญมา แล้วก็เซิ่งอวินผู้ปราดเปรื่องนั่นครั้งหน้าถ้าเจ้าเจอพวกสมบัติเดินได้แบบนี้แล้วจะจัดการอีกละก็เรียกข้าด้วยสิพวกเราจะได้รวยไปด้วยกันนายกองจ้องสวีชิงตาปริบๆสวีชิงรีบพยักหน้าประคองนายกองออกจากหุบเขากลับไปยังเรือกลลัก ไม่นานนักเรือกลยักย้ายก็ส่งเสียงครืนครันครั้งนี้ไม่ใช่การส่งข้ามแต่เป็นการเดินเรือตรงไปยังแผ่นดินใหญ่ต้องประสงค์ ระหว่างทางก่อนที่ฟ้าจะสางนายกองน่าจะกินมากเกินไปการย่อยมีปัญหาจนชักกระตุกนายท่านเจ็ดก็ทำท่าเหมือนไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรจัดการตบเขาจนสลบแล้วส่งตัวไปพักผ่อนจากนั้นก็เรียกสวีชิงให้มาดูตะวันขึ้นด้วยกัน ศิษย์พี่สามก็ไปอยู่กับพวกศิษย์หญิงยอดเขาลำดับสองไม่เคยกลับมาเลย ดังนั้นบนเรือของยอดเขาลำดับเจ็ดนอกจากศิษย์ทั่วไปแล้วก็เหลือแค่สวีชิงกับนายท่านเจ็ดเท่านั้น ตอนนี้ลมทะเลพัดความชื้นเข้ามาโหมฟองน้ำสีดำกระเซ็นใส่นายท่านเจ็ดที่หัวเรือและถูกพลังไร้ลักวูบหนึ่งจนสลายหายไป สวีชิงยืนอยู่ข้างกายนายท่านเจ็ดมองท้องฟ้าดำมืดที่ห่างออกไปเช่นเดียวกัน เจ้าสี่เจ้ารู้เรื่องแผ่นดินใหญ่ต้องประสงค์บ้างหรือไม่นายท่านเจ็ดเอ่ยขึ้นเสียงเรียบ เข้าใจไม่เยอะมากขอรับสวีชิงส่ายศีรษะอยู่ต่อหน้านายท่านเจ็ดเขาก็ยังต้องสงวนท่าทีไว้อยู่ แผ่นดินใหญ่ต้องประสงค์กว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตามณฑลรับเสด็จราชันเป็นเพียงแค่มุมมุมหนึ่งเท่านั้นแต่ต่อให้เป็นเพียงมุมเดียวขนาดก็ยังเท่ากับทวีปปักษาสวรรค์ทักษิณ10 แห่งรวมกัน นายท่านเจ็ดเอ่ยราบเรียบเล่าเรื่องมณฑลรับเสด็จราชันให้สวีชิงฟัง ทั้งมณฑลรับเสด็จราชันเป็นเหมือนกับคาบสมุทรทะเลล้อมทั้งสามด้านด้านในมีภูเขาล้ำบารมีพ้นเคราะห์ภัยที่ทอดยาวเหนือจรดใต้มีแม่น้ำบรรพการเร้นหมื่นเทพพาดผ่านจากฝั่งตะวันออกและตะวันตกตัดสลับกันภูเขามีลักษณะเป็นเทือกเขาด้านในมีไม้ยืนต้นนับแสนต้นล้วนเป็นภูเขาสูงชันมีสำนักต่างเผ่าสิ่งประหลาดอยู่นับไม่ถ้วน แม้แหล่งน้ำเป็นแม่น้ำที่ดีเปี่ยมไปด้วยปราณวิญญาณเซียนน้ำในแม่น้ำยังชล้างไอพลังประหลาดได้ด้วยเหตุนี้จึงต้องช่วงชิงมามันไหลจากด้านนอกมณฑลเข้าสู่สำนักเซียนล้ำบารมีที่ครองพื้นที่ของมณฑลรับเสด็จราชันทางฝั่งตะวันออกไปแล้ว3ส่วนไหลออกไปจากอาณาเขตของขั้วอำนาจพวกเขาพาดผ่านภูเขาล้ำบารมีพ้นเคราะห์ภัยเข้าสู่แดนต้องห้ามเสียงวิญญาณจากนั้นจึงไหลสู่มหาสมุทรที่ปลายทางด้านตะวันตก และที่ที่ตัดสลับกับภูเขาล้ำบารมีพ้นเคราะห์ภัยเดิมที่มีแม่น้ำสาขาอยู่สายหนึ่งที่จะไหลไปตามแม่น้ำใต้เทือกเขาไหลเข้าสู่พันธมิตรสำนักแต่หลายปีก่อนสำนักนำบานมีสร้างเขื่อนกั้นต้นน้ำเอาไว้ทว่าช่วงก่อนหน้านี้เขื่อนใหญ่ของสำนักนำบารมีพังถล่มน้ำของแม่น้ำก็เริ่มไหลคดเคี้ยวไปยังพันธมิตรสำนักอีกครั้ง ตำแหน่งที่พันธมิตรสำนักตั้งอยู่คือส่วนใต้ของเทือกภูเขาล้ำบารมีพ้นเคราะห์ภัยชายขอบของทะเลต้องห้ามและอีกด้านของเทือกเขาคือเขาไตรวิญญาณสะกดมันคา ส่วนลัทธินอกวิถีกับเขาภูคีรีใต้ก็อยู่ขนาบข้ามแม่น้ำบรรพการเร้นหมื่นเทพทางฝั่งตะวันตกหลังจากแม่น้ำทางนั้นผ่านแดนต้องห้ามเสียงวิญญาณไปก็เปลี่ยนเป็นสีดำสนิทอย่างสมบูรณ์จากแม่น้ำที่ดีกลายเป็นชั่วร้ายเหมาะกับพลังมารร้ายของเขาภูตีรีใต้มากและเดิมทีแท่นมันคานอกวิถีนั้นก็แปลกประหลาดมากดูไม่ได้รับการดูแลมากเท่าไหร่ สุดท้ายคือเสามรคาสวรรค์พ้นพันธะตั้งอยู่ที่แดนหิมะด้านเหนือสุดและเป็นพรมแดนระหว่างมณฑลอื่นๆนายท่านเจ็ดพูดถึงตรงนี้ที่ขอบฟ้าห่างไกลท้องฟ้าราวถูกเผาไหม้ทะเลเพลิงขนาดยักษ์ย้ายลอยขึ้นสวีชิงเงยหน้าจ้องมองจึงค่อยๆมองเห็นตะวันสีแดงดวงหนึ่งราวกับลูกไฟขนาดยักษ์ย้ายค่อยๆปรากฏในสายตา พักผ่อนเถิดอีก2 วันพวกเราก็ถึงแล้วตอนที่ลงจากเรือจัดการสะกดพวกคนของพันธมิตรเหล่านั้นเสียหน่อยที่ต้องเก็บงำก็เก็บงำที่จะเปิดเผยก็เผยมันออกมา นายท่านเจ็ดส่งสื่อเสียงเข้ามาร่างเงาสลายไป สวีชิงมองตะวันสีแดงที่ออกไปนั่งลงขัดสมาธิเงียบๆเวลาค่อยๆผ่านไปไม่นานก็ผ่านไป2 วันตอนที่เส้นขอบฟ้าที่กว้างใหญ่ไพศาลปรากฏขึ้นสุดลูกหลูกตาของคนจากเจ็ดเนตรโลหิตในที่สุดท้องของนายกองก็กลับมาเป็นปกติและเริ่มกระโดดโลดเต้นอีกครั้งองค์ชายสามเองก็คำนวณเวลากลับมา องค์ชายองค์หญิงยอดเขาอื่นบนเรือกลยักย้ายแต่ละคนดวงตาเปล่งประกายคมปราบกำหมัดถูมือความรู้สึกล้างอายเด่นชัดออกมาเป็นพิเศษ จนกระทั่งเรือกลยักย้ายเข้าใกล้แผ่นดินใหญ่ต้องประสงค์เมืองที่ดูยิ่งใหญ่น่าตกตะลึงเมืองหนึ่งก็ค่อยๆปรากฏขึ้นในสายตาสวีชิง ความใหญ่ของเมืองนี้มองไม่เห็นที่สิ้นสุดพอเทียบกับเจ็ดเนตรโลหิตก็เหมือนกับเมืองเมืองหนึ่งไม่ว่าจะขนาดจำนวนคนหรือจะระดับความหรูหราฟุ่มเฟือยก็ห่างชั้นกันโข ยิ่งไปกว่านั้นรูปแบบสิ่งก่อสร้างก็แตกต่างพอสมควรสิ่งที่สวีชิงสัมผัสได้จากสถานที่แห่งนี้ดูคล้ายจะผสานรูปแบบของผืนอินทนิลเข้าไปเต็มไปด้วยอำนาจและบรรพการขณะเดียวกันก็ยังไม่ขาดความประณีตงดงาม สวีชิงมองเห็นยอดเขาขนาดยักษ์ย้ายที่รูปร่างแตกต่างกันอยู่7ลูกไกลๆตั้งตระหง่านอยู่ในเมืองที่ไร้ที่สิ้นสุดนี้พวกมันใหญ่โตมโหฬารมากราวกับว่าเมืองเมืองนี้สร้างบนภูเขาและทั้งยังเชื่อมต่อกันอีกด้วยเช่นนี้ถึงได้เป็นเมืองที่ยิ่งใหญ่อลังการถึงเพียงนี้ เขาทุกลูกล้วนแผ่พลานุภาพที่น่าตกตะลึงออกมาบนยอดเขามีเทวรูปตั้งตระหง่านรูปร่างแตกต่างกันไปมีทั้งรูปร่างมนุษย์มีทั้งอสูรทะเลมีทั้งหอคอยสูงและยังมีกระบี่ยักษ์ย้ายที่เหมือนจะเหินฟ้าอีกเล่มด้วย แทบจะในพริบตาที่เรือกลยักษ์ย้ายทั้ง7ลำของเจ็ดเนตรโลหิตเข้าเทียบท่าก็มีระฆังดังกังวานขึ้นในเมืองแห่งพันธมิตรสำนักทั้งหมด12ครั้ง นี่เป็นตัวแทนของพิธีการอันสูงส่งกระทั่งระดับชั้นบรรพจารย์ก็ยังมาถึง2คนเป็นบรรพจารย์ของยอดเขาลำดับ2และลำดับ6ขณะเดียวกันยังมีเจ้าสำนักอีก2สำนักด้วย นอกจากนี้ชายฝั่งท่าเรือศิษย์พันธมิตรสำนักแต่ละคนก็ยืนหน้าขรึมคอยต้อนรับแต่ในดวงตากลับมีความระแวดระวังและความไม่เป็นมิตร โดยเฉพาะศิษย์ของสำนักกระบี่เมฆาจรดฟ้าที่อยู่ด้านในพวกนั้นแต่ละคนแววตาเย็นชาเหลือบมองคนของเจ็ดเนตรโลหิตสุดท้ายก็หยุดอยู่ที่สวีชิง อันที่จริงไม่เพียงแต่พวกเขาเท่านั้นศิษย์จากสำนักอื่นก็พากันมองสวีชิงหลังจากกวาดตามองศิษย์ชายในนี้ส่วนใหญ่สายตาซับซ้อนส่วนศิษย์หญิงกลับมีสีหน้าเปลี่ยนไปในดวงตาค่อยๆเผยความตกตะลึงออกมา ตอนที่พวกเขามองไปทางสวีชิงเหล่าองค์ชายองค์หญิงบนเรือกลยักย้ายหลายลำของเจ็ดเนตรโลหิตก็พากันก้าวออกมาหลังจากที่ทุกคนปรากฏตัวก็ระเบิดพลังบำเพ็ญทั่วร่างเปิดช่องเวทในร่างกายเข้าสู่สภาวะแสงนภาขณะเดียวกันตะเกียงแห่งชีวิตก็จุดเผาไม่ขึ้น ถึงแม้จะไม่ใช่ไฟชีวิตสี่ดวงแต่ทุกยอดเขาล้วนมีเอกลักษณ์ของตนเองอยู่มีวิธีการเสริมเพิ่มพลังต่อสู้ทำให้ร่างกายตนเองมีพลังในการทำลายขีดจำกัด เพื่อที่เจ็ดเนตรโลหิตจะขึ้นเป็นสำนักบนเตรียมการมาหลายปีแผนการใหญ่เช่นนี้แน่นอนว่ารวมไปถึงการเติบโตของศิษย์ด้วยพูดได้ว่าศิษย์ในรุ่นนี้เป็นผลและผลพวงจากการเอาใจใส่ของแต่ละยอดเขา แม้พันธมิตรเจ็ดสำนักจะสามารถทำถึงจุดนี้ได้เช่นกันแต่หลังจากที่ทุกคนเป็นเช่นนี้แน่นอนว่าจะไม่เกิดสภาพโน้มเอียงไปทางใดทางหนึ่งอีกเมื่อปรากฏตัวท่วงท่าพลังประดุจสายรุ้งยาวสั่นสะเทือนไปทั้ง8ทิศ พวกเขาบ้างก็มีสิ่งประหลาดแผ่เสียงประหลาดอยู่นอกร่างกายบ้างก็เต็มไปด้วยอาวุธเวสดับสูงทั้งตัวบ้างก็ทุกก้าวที่ก้าวออกมีคลื่นไข้กลแผ่ออกมาและยังมีบางคนที่ดูเหมือนปกติแต่ทั้งตัวกลับมีรูปสักการะอสูรร้ายอยู่ ชั่วขณะหนึ่งศิษย์ทั้ง7สำนักบนฝั่งมีการแบ่งพรรคแบ่งฝ่ายต่อต้านอย่างรุนแรง และในฐานะที่เป็นสำนักบนแน่นอนว่าศิษย์พันธมิตรสำนักก็มีจุดที่ทำให้ตกตะลึงเช่นกันแต่ละคนแผ่พลังออกมาพากันเดินขึ้นหน้า ขณะที่กลิ่นอายทั้งสองฝ่ายทัดทานกันนั้นสวีชิงเดินออกมาด้วยสีหน้าปกติสายตามองริมฝั่งไม่พบใครที่ตนรู้จักเลยแม้แต่คนเดียว อัจฉริยะฟ้าประทานพวกนั้นที่ไปเจ็ดเนตรโลหิตก่อนหน้านี้ไม่อยู่เลยแม้แต่คนเดียวพวกเขาเดาออกว่าครั้งนี้เจ็ดเนตรโลหิตจะพาเหล่าองค์ชายองค์หญิงมาได้อย่างชัดเจนที่ก่อนหน้านี้มีเรื่องอย่างการอ่อนข้อให้ตอนนี้มาถึงที่นี่ก็คือจะมาล้างอายนั่นเอง แม้สวีชิงจะไม่อยากแสดงตัวให้เด่นนักแต่อาจารย์ขอมาแล้ว ดังนั้นตอนนี้ในจังหวะที่ศิษย์ยอดเขาต่างๆลงจากเรือผู้บำเพ็ญพันธมิตรสำนักที่ริมฝั่งก้าวออกมาพร้อมกันจนเกิดการสยบด้วยพลานุภาพขึ้นสวีชิงก็ก้าวออกไปด้วยเช่นกัน พอก้าวออกไปฟ้าดินเปลี่ยนสี กลิ่นอายถมสวรรค์วูบหนึ่งระเบิดออกมาจากร่างสวีชิงฉับพลันจนทำให้เมฆลมตีเกลียวทั้ง8ทิศโหมลมพายุครืนครันกระทั่งแสงตะวันเวลานี้ก็เหมือนจะลำเอียงไปรวมอยู่ที่ตัวสวีชิง ไม่ต้องพูดถึงสายตาเลย พริบตานั้นสวีชิงในชุดคลุมม่วงปักลายทองบนศีรษะสวมกวานสวรรค์ม่วงสูงสุดสองฉัตรเหนือศีรษะฉัตรหนึ่งสีดำมีเปลวไฟไหลเวียนรอบวงราวกับมันกลายเป็นรัศมีเหนือศีรษะจักรพรรดิแผ่พลานุภาพสั่นสะเทือนวิญญาณออกมาท่ามกลางสายตาที่จับจ้องของคนทั้งหมด อีกฉัตรหนึ่งมีเจ็ดสีแสงเจิดจ้ายังตาขณะที่หมุนก็ทำให้มันดูไม่ธรรมดามีเสียงลมสะท้อนก้องราวกับเสียงที่มาจากสวรรค์เก้าชั้นฟ้าไพเราะเสนาะหูขณะเดียวก็ทำให้คลื่นเมฆลมผันผวนสั่นสะเทือนจิตวิญญาณ ยิ่งไปกว่านั้นด้านหลังเขามีเสียงแผดคำรามดังกึกก้องนภาเป็นวิหกทองขนาดมหึมาเหินอยู่เหนือศีรษะสวีชิงจ้องมองศิษย์ที่อยู่ริมฝั่ง ร่วมกับใบหน้าหล่อเหลาของสวีชิงทำให้เขาเวลานี้ราวกับเป็นจักรพรรดิที่เดินย่ำสู่โลกมนุษย์ราวกับอยู่คนละโลก ภาพนี้ทำให้ศิษย์พันธมิตรสำนักริมฝั่งต่างหน้าถอดสีจิตวิญญาณมีเสียงอื้ออึงราวกับมีอัศนีสวรรค์สะท้อนก้องต้องก้าวถอยหลัง จากนั้นสวีชิงเดินตรงไปเบื้องหน้าพลังต่อสู้ไฟชีวิตหกดวงแผ่แรงกดดันที่น่าครั่นคร้ามจนกลายเป็นคลื่นพลังน่าสะพรึงไร้เทียมทานปะทุขึ้นมา ทำให้ศิษย์ริมฝั่งแต่ละคนที่ถอยหลังไปเหงื่อแตกพลักดวงตาเผยความหวาดกลัวและถอยหลังไปอีกครั้ง คนเดียวสะกดทั้งแถบ ภาพนี้ราวกับเป็นภาพฉายซ้ำเหมือนกับตอนที่เซิ่งอวินผู้ปราดเปรื่องย่างก้าวเข้าสู่เจ็ดเนตรโลหิต เพียงแต่ว่าสวีชิงในตอนนี้ทำให้รู้สึกขลาดเขลาทำให้รู้สึกพรั่นพรึงทำให้คนจับตามองได้ยิ่งกว่าเซิ่งอวินผู้ปราดเปรื่องในครั้งนั้นเพราะฉัตรของเขามีถึงสองฉัตร สวีชิง อัจฉริยะอันดับหนึ่งแห่งเจ็ดเนตรโลหิตสวีชิง เขาจับกุมองค์ชายของแต่ละสำนักไปเซิ่งอวินผู้ปราดเปรื่องก็ถูกเล่นงานจนพ่ายแพ้สวีชิงพลังไฟชีวิตหกดวงคนนี้น่ากลัวมากยิ่งไปกว่านั้นนี่ยังไม่ใช่ขีดจำกัดของเขาด้วย มีวิชาระดับจักรพรรดิตะเกียงแห่งชีวิตสองดวงคอยหนุนนำและร่างกายของเขาก็งดงามอย่างไร้คำพรรณนานี่คือคุณสมบัติที่ไม่มีใครเทียบได้เลย
ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ถ้าสนุก อย่าลืมคอมเมนต์ว่าสนุก